บัดนี้ ต่อจากนี้ ในหมวดมหาพลมหาพลเม็นดงไม้ พลนาป่าไม้ใหญ่มหาพลแม่นป่าไม้ทางเขาอันป่าเขา พระมลุกตั้งแต่เศร้าได้จากตัวพระฤาษีได้วอนองค์หามุนีบอกเที่ยวทางดันจนไปถึงเกตคัน หิมวันประเวทอยู่พระฤาษีบอกให้หูจ่าแจ้งสู่ประการ พระฤาษีเก้าตานสีบอกมาคาว่าตัวเตนีมีผู้ภาเวทระวังขนังโล มีแต่จอมเขาขันตันตานั้นเนตรอนันตังมือตื่นเต็มไปด้วยงุนหิน พร้อมไปด้วยหอมหวยเหวลึกเลี้ยงระดับดูดังเป็นทางลัดสิดันดงแดนไม่ ศาสตร์ในไพ่มือมาจะมีมือมอมมังมีนานาประหลัดลำเสงูเลยเจ้าเรียบคัน มีพี่ผู้ใหญ่หวยรักษาด้านแดนดงไฟบอกเคยเที่ยวลงเสียชีวามวย ติดภูเขาเป็นห่วยละหาชนแดนฟังองค์กวางฟันมังมาประสงค์แสนสอกินดินระยะวังหันเด ขาดผู้สัญจรบ่มีคนเที่ยวทางจอดใส่เจริญได้มีแต่สาขาไม่ เครือไผ่วันละมืดหมอกมีนางเครือสอดเจียวเขียวหมวกกระดังคำ ไผไปเห็นขมะขามควันสันสยดยองมองบ่เห็นสุริโยมืดมนบ่เห็นแจ้ง หิมพานบ่มีแห่งปาตะเพชื่นชมสมมุไม่ตากต้นกระสุสันดอกสอสัน ดูช่างงามเลิศลำบัดมัวหมอกห้อยหำยามมาวายุพัดใจอ่อนโอนเอ็นอยู่ดูดังดงดอยดาว เต่าเตยเดียระดาษลูกขชาติมูไว้สิมีเทเจ้ามากลายกกกล้วยเกี่ยวแก้มกิ่งเครือมันดวงนั้นเป็นทางหลอดแต่ยืดยาวเพรายืนเชิญพามเดินดงดันเด กะสมดอยดวงดอกขันเป็นคืดทอดสู้ให้ดูได้โบบะเลง มุมทงนั้นสิพออากาศแจ้งสิเป็นทงสิลงเลี้ยงเป็นมาลงงงเงเงียบดงพนังคันนะภูมิสถานบางหันสิมีกวางว่าป่าลอลงมาเลียบยายสิจินยา ป่าสมุ ทงกาบ่เม่นทงแท้แต่เป็นปานสาขาเชิญพามเดินตรงไปทางกำไฟทิศอุรสาหัง ทางมันมีหลายเส้นข้ามดงพงดานภูมิสถานประเภทยังไก่ยืนเจ้ายืดเงา พ่อเมื่อจบครบถ้วนเรื่องสีพอแตงไข่ตาพามลุยรับไปจากพระฤาษีเท่าเอาพลาผลไม่ ยัดใส่ถุงไรพรามใบเอาไม่เท่าลาแล้วจะรุ่งเดินโคกก็เป็นโคกยัน ยันยันยันตาพามยางเสสัตว์สะบัดไปสะบัดมาเกียงขางูโคงเบ็ดใส่ดงดอนดาว เกิดเห็นเขาเสดินยางเอาเบียน้อยเนียบข้างมันแสนช่างเวทนา นี่ละโนเพิ่นว่าตัณหากุมบังตาประชาระดุดดังมุงมัลกังคันบังไว้บ่ให้เห็นนะเว้นแต่ผู้เพิ่นได้กะบรรลุอาริยาดอกโยมเอ้ ยจึงบ่มัวเมากามศาสตร์เสืองกะจึงจอประชาชนเอานี่ย่อมมัวเมาด้วยกิเลสบ่จากทุกขเวทโอลดมวลใดตั้งแต่กามหาอุปมาคือโรคบัวอยู่ในน้ำป่าเต่าค่อยตะเกียนบ่อาจเป็นระบายกะโซกะลับกะโซลิโยได้อุปมาคือพามเท่า เอาเมียสาวมันแสนยากถูกผู้หญิงสวงใจขันจำให้ขันห่างเฮือน เดินบ่มีพวกเพื่อนสิเดินเปียวผู้เดียวเที่ยวในมาวัน60ภาคพอยเมืองบ้านเลนตันเตยต้นเนอ ซ่อนสนว่าจริงเครือไหวมันมามัดมุงว่ามือเจ้ามืดมุงฝูงทะลนทนเท่า ตาเตระเต้นใจเที่ยวกินหมากไม่อยู่ในดาว ว่าดานดู น้อยหนึ่งตกล้นตึงเลี้ยงเห็ดล้นลงดินพามกันเจ็บมากินเงินเลี้ยงเล่มหลอนเจ็บกินพอทอง สมองมึนแก่เมื่อยนิดในหิดในลาตาเท่าอ่อนแหงพรามก็ยองแยงลีนั่นคือปีพงคางตั้งลอดคอนลอดไม่เจละหอยกันห่วงเมียม มองดูฝูงสัตว์เสือสัตว์ป่าคณานกก็ยกโกขันคอนเสคำลงขี้คอย มองเห็นดอยกวางขันตันตาบอนสียางทางขับแคบคอยเป็นไว้เจ้าห้อมพานะได้ยินเสียงไก่ฟ้าห้องทรงหัดสนายมายุรกทานกแขกเขียวขันคู่ ศาสกุณามันมีคู่สินอนห้องเฮียงคู่กูนี่หนัวบัดสิเข้าป่าไม่ไผ่กว้างแต่ผู้เดียวฮะตกหอดทางคดเลี้ยวสามแยกจักยืนงงกว่าจักลงทางเดินแยกขวาเลี้ยวซ้ายตัดสินใจไปทางหน้า ตามทางเส้นซื่อคือสิสมมาตรมุ่งมาโนตั้งอันเที่ยงตรง น้อยหนึ่งตกหอดทรงดวงใหญ่พระนินได้ยินเสียงยงเงี้ยวเอวเสียงกระโซโซมองดูตามันคาย เอ็นเอียงไก่สิใบไข่ได้สามสี่ห้ามาแล้วเสียคำจวนนะมองเห็นพอลีลับก็คำลงขี้คอย ความก็ตามองสิ่งสิเป็นจริงหรือว่าบ่มองไหลที่ว่าแม่นใช่สารากวางควางอโศม คงสิเป็นสลาเจ้าอัสันดอนทรงพระนวดพามก็ปวดเจ้าเจ้าเจ้าพอปานพำมันใส่นวงนะพ่อพามต้องบ่ทันทวนหัวใจเต้นตึงตึงเดี๋ยวนี้กำลังเถิงแต่ตะวันคำคอยมาที่หน่อยสิเต้ามัน ลูกกับแม่อยู่พร้อมเพียรรักเสมอตาดอกยมเบยเวลาเดินไปขอยันบ่สมไม่ไว้ละพอจิตใจผู้หญิงนี่หวังเห็นขีดตะนีติดในบ่วงโลกีบ่ทานลูกได้เสียวให้ดังประสงค์ ในคืนนี้กูควรนอนวงกอดดอกริงนอนในทาม พ่อว่าแล้วทิมยามวางหมอนนอนอยู่ในคูหากันเกิงหินดักทำเสียงพึมพำพำเท่า กะหอยหนดอกมันจมน้อยหนึ่งคนโกเกกากกระดังเท่าทั่วภูมิเอาละดอกข้าวนี่มหาพ้นจะจบนี่มี80 ประกาศทวนโทษสิยอม ว่าไว้โล